เกษตรปลดหนี้กับ Tony Buriram ครับพี่น้องสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องเช่นเดิมเช่นเคยครับโอ้ขอโทษหลายๆเด้อมื้อนี้มายามค่ำอีกแล้ว เนื่องจากว่าภารกิจรัดตัวเด้อครับเด้อพี่น้อง ครับผมพบพ้อพี่น้องเช่นเดิมครับยามค่ำยามแลงพามาเบิ่งโอ้พี่น้องสะออนไข่หอยครับใหญ่อีหลีครับเม็ดเป่งๆบ่มีเวลามาเก็บพี่น้องเลยปล่อยเพิ่นนี่เบิ่งปล่อยเพิ่น ตามธรรมชาติบ่อนี้เป็นสีทองสนิมครับพี่น้อง สีทองสนิมนะครับ ลูกค้าก็ถามเข้ามาทอง แท้ทองสนิมครับจัดให้ตามคำขอครับพี่น้องครับแบ่งกันละแบ่งฝั่งกันทั้งพุ่นเป็นทองแท้นะครับเนาะ ครับพี่น้องมื้อนี้มีเรื่องมาเว้าสู่ฟังเช่นเดิมเช่นเคยครับนะมื้อนี้ได้รับข่าวดีนะครับพอดีเลื่อนไปเห็นข่าวนะครับ เห็นข่าวจากเว็บไซต์ดังครับ สนุก ดอทคอม นะครับเนี่ยหลายท่านอาจจะเคยคุ้นหูคุ้นตาเว็บไซต์นี้สมัยเรายังบ่คุ้นชินกับมือถือเราก็เล่นคอมพิวเตอร์กันนะครับ ครับเดี๋ยวผมมีเรื่องดีๆมาเว้าสู่พี่น้องฟังนะครับก่อนรับฟังก็เช่นเดิมครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่อง Tony Buriram ครับในแนวคิดเกษตรปลดหนี้เด้อพี่น้องเด้อครับผม ครับผมพี่น้องครับผมข่าวดีก็คือว่านะครับเนาะในจากเว็บไซต์ สนุก ดอทคอม ครับ ได้มีการลงเรื่องราวของกระแสนะครับมาแรงของหอยเชอรี่สีทองนะครับเนาะ นะครับนั่นก็หมายความว่าจั่งใดครับพี่น้องหมายความว่าสื่อใหญ่นะครับทางโลกโซเชียล ได้ให้ความสำคัญเกี่ยวกับแนวทางของการเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองเพื่อไปในเชิงอ่าเศรษฐกิจนะครับส่งเสริมให้เป็นสัตว์เศรษฐกิจนะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องครับพี่น้องท่านใดที่กำลังอ่าอ่า ท้อแท้หรือว่าเจอปัญหา อ่าหรือว่าเจอปัญหาเรื่องการขายเรื่องการเลี้ยงครับพี่น้องก็อยากให้กำลังใจครับ อยากกำลังใจให้สู้ๆนะครับเด้อนะครับเดี๋ยวสิมีอ่าภาพข่าวนะครับภาพข่าวมาให้พี่น้องเบิ่งว่าเพิ่นเว้าถึงเรื่องราวของหอยเชอรี่สีทองว่าจั่งใดนะครับเนาะ ประเด็นหลักๆก็ก็คือเรื่องของอ่าการส่งเสริมการเลี้ยงนะครับแล้วก็ราคาที่ถือว่าราคาดีนะครับนะกลุ่มใหญ่ของเพิ่นทางโคราชนะครับ อ่าที่รวมกลุ่มกันนะครับรวมกลุ่มกันทางโคราช นะครับก็ยินดีกับพี่น้องนะครับทางนครราชสีมาที่ร่วมกลุ่มกันนะครับเดี๋ยวผมจะมีข้อมูลขึ้นไว้ให้พี่น้องบ้านใดอยู่ใกล้ก็ลองไปสอบถามผมบ่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียครับแต่ผมดีใจ ผมดีใจที่เห็น เอ่อ อ่า หน่วยงานสำคัญนะครับ ให้ความสำคัญเกี่ยวกับการเลี้ยงหอยเชอรี่สีทอง พี่น้องก็สิได้ เอ่อ เริ่มหันมาเลี้ยงก็สิได้มีรายได้นะครับ ถึงบางท่านอาจจะมองว่า เอ๊ะ คนมาเลี้ยงหลายราคาสิตกบ่นะครับ ผมว่าคันเราช่วยกันเนาะพี่น้อง เราช่วยกัน อ่า พยุงราคา เราช่วยกันรักษาระดับมาตรฐาน ให้ความสำคัญในเรื่องของเอกลักษณ์เฉพาะของหอยครับ ความสวยงาม รสชาตินะที่ถือว่าโดดเด่นนะครับ พี่น้องก็ต้องมีความมั่นใจในสินค้าของเราครับพี่น้องนะครับ ยืนยัน ในเรื่องของการส่งเสริมการเลี้ยง นะครับ เพิ่นเลี้ยงหลายเราสิขายทันเพิ่นบ่ บ่ต้องย้านครับ มันเป็นแนวกินนะครับ สุดท้ายก็คือของกิน นะครับ กินไปก็หมดไป กว่าสิได้ขายก็ประมาณ สามสี่ เดือน เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ อ่า เราก็ เลี้ยงไปครับ จั่งใดก็ได้ขายอยู่แล้ว หรือว่าบ่รู้หม้องขายอีหลีก็พี่น้องก็ อ่า ต้อง อ่า ลองค้นหานะครับ ทางช่องทางนะครับ อาจจะเป็น Facebook นะครับเนาะ Facebook นะ หรือว่า อ่า ทางช่องทางอื่น อ่า Instagram TikTok หมู่นี้นะครับ ซุมื้อนี้ คันเราบ่ อาศัยโซเชียลนะครับ ตลาดเราสิแคบพี่น้อง นะครับ บ่าวโทนี่เนี่ยก็บอกตามตรงว่าผม อ่า แบ่งปันพี่น้องนี่ก็คือทาง ช่องทาง เอฟ ซี จาก YouTube อย่างเดียว ผมบ่ได้ไป อ่า ขายตามบ้านหรือว่าติดป้ายหน้าบ้านว่าที่นี่มีหอยเชอรี่สีทองจำหน่ายนะครับ เพราะว่าผมมีบ่หลายนะครับ ก็เลยบ่กล้าโพสต์ขายอยากอายเพิ่นนะครับ ก็กำลังเร่งขยายบ่อนะครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นครับมื้อนี้ก็มีข่าวดีนะครับ แต่ผมว่ามีอีกหลายสื่อมีอีกหลายช่องทาง ที่เพิ่นให้ความสำคัญแล้วก็เอาไปลงข่าว เดี๋ยวบ่าวโทนี่เห็นก็สิเอามาแจ้งให้พี่น้องทราบนะครับเนาะ นะครับ เพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องครับ ผู้ที่กำลัง อ่า เลี้ยงอยู่ ผู้ที่กำลังอยากเลิกเลี้ยงก็ลอง สู้ไปนำกันพี่น้อง สู้ไปนำกันนะครับ คันพบเจอปัญหาเรื่องการเลี้ยงก็บ่าวโทนี่ก็พอมีประสบการณ์ได้แชร์แบ่งปันกัน ศูนย์ แปด หก สาม สาม เจ็ด เจ็ด หก สี่ หนึ่ง โทรมาเว้ากันเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ที่ให้ความติดตามช่อง Tony Buriram นะครับ ความเจ็บจะได้ความไข้อย่ามี ขายหอยก็ให้ได้เงินล้านเงินแสนเด้อพี่น้อง สวัสดีครับ